สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดใน ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ แต่ช่องของหมอโบจะเป็นช่องของการทำนายแบบตะวันตกนะคะ คุณดูช่องไหนคุณก็อิงตามช่องนั้นไปเลยนะคะ ซึ่งชาวกรกฎนะคะ ตามช่วงวันเกิดก็คือวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ คือผู้ที่เกิด ราศีกรกฎนะคะ คุณสามารถเช็คช่วงวันเกิดได้นะคะ หรือจะเข้าไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ตามรายละเอียดตรงลิงก์แปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้จะเป็น general reading ซึ่งหมอโบแยกออกมาอีกจากหนึ่งช่องเพื่อเป็นการที่ คือช่องนั้นคลิปเยอะแล้วเราก็แบบว่า มันมีทั้งดวง 12 นักษัตรแล้วก็7วันเกิดนะคะ ก็เลยแยก สำหรับการดูความรักล้วนๆออกมาเป็นช่องนี้นะคะ Love แล้วก็ Healing แล้วก็เน้น 12 ราศีอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น general ทั่วไปนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภหรือความสัมพันธ์นะคะ มีคนถามเยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับ wallpaper นะคะ แต่หมอโบ จะหยิบให้คุณช่วงท้ายคลิปว่าเป็นการประหยัดเงินคุณด้วยนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าไพ่ใบใดที่ใช้กับคุณได้ในช่วง 3 วัน 7 วันก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ ในการดึงดูดโชคดีนะคะ ของชาวราศีกรกฎเนาะ ว่าหมอโบไม่ได้มี เวลาแล้วก็ยังไม่ได้มีโครงการที่จะทำ wallpaper ให้นะคะสำหรับผู้ที่ทักเข้ามา มาดูกรกฎในเดือนนี้เป็นไงกันบ้าง กุมภาพันธ์กรกฎปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีของคุณนะคะ ธาตุน้ำ เดี๋ยวเปิดไพ่ก่อนนะ คิงถือ เหรียญมาเลย Hermit ว้าว 8 คทา High Priest High Priestess นะคะ 6 ถ้วย มี inner ของความเป็นตัวเองสูงเนาะในเดือนนี้นะคะ ว้าว ได้แล้วใบนี้แหละ 1 เหรียญ The Star อุ้ยดวงดีจัง โอ้โห ไม่มี negative อะพูดไม่หัดคำ Devil มาทุกอย่างนะคะ จะต้องมี มีดีไม่ดีเหมือนเหรียญยังมี2ด้านนะคะ โอเค พลังงานของคุณเดือนนี้ดีมากนะคะ 1 2 3 ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณจะดีฟ นะคะ จะดีฟเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวนะคะ เหมือนอารมณ์ความรู้สึกเราอะจะลึกซึ้งเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นความมั่นคงอะนะคะ คุณเสถียรอารมณ์ตัวเองได้นะคะ มีการแบบพัฒนาบางอย่างเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีมาก โดยเฉพาะความรู้การศึกษา มีโชคลาภเข้ามา มีโอกาสดีๆเรื่องความรักเข้ามา เป็นเดือนที่แบบโหเสน่ห์รุนแรง เสน่ห์ของคุณดีมากๆ <laughs> ดึงดูดมากๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ Page of Swords หนึ่งดาบ ว้าว Six of Cups มา2ใบนะ ยืนยันเลยว่า ใครสักคนกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแหละ ไม่รู้ว่าเป็นอดีตชาติ หรือว่าเป็นคนที่เคยอยู่กันมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นกลุ่ม เพื่อนเก่า หรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าคนสมัยวัยเรียนก็ได้นะ ทีนี้มาเริ่มกันนะคะ General Reading เนาะ เริ่มกันที่การงานก่อน ยินดีด้วยนะคะ กรกฎ งานของคุณประสบความสำเร็จอย่างมากๆนะคะ ราบรื่นมากๆในกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์เนี่ย เนื่องจากหน้าที่การงานของคุณนะคะ บางคนได้รับการสนับสนุนนะคะ ใครที่ทำงานสื่อโซเชียลนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ได้รับการ support นะคะ จากแบบ อะไรนะ ยอด follow จะเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าความราบรื่นมันเกิดนะคะ ปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นศัตรูในที่ลับ หรือว่าการทำงานหนักนะคะ อย่างอื่นไม่มี นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปนะคะ การงานของคุณจะนำพามาซึ่งทำให้ชีวิตของคุณ คุณอยากรวยใช่ไหม คุณถามกับตัวเองว่าจักรวาลบอกฉันที ทำยังไงฉันถึงจะมีเงินเพิ่มมากกว่านี้ ให้โอกาส หรือว่าเปิดทางให้ฉันที ส่ง สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตฉันที บางท่านใช้กฎของแรงดึงดูดได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งคุณเป็นชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎนะคะ คุณเป็น cardinal sign cardinal sign ก็คือเป็นราศีแห่งความเป็นผู้นำนะคะ ผู้นำแบบอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูง นะคะ หมอโบต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยดูดวงกับหมอโบนะคะ จะพูดถึง inner ก่อน เพราะว่าจะเป็นคลิปแรกใน 12 ราศีในช่องนี้นะคะ คุณเป็นธาตุน้ำสัญลักษณ์ของคุณก็จะเป็นดาวจันทร์นี่แหละเลยบอกว่าทำไมมีความเป็นตัวเองสูง ดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์นะคะ แล้วก็ ปูอะนะคะ สัญลักษณ์ของคุณก็จะเป็นปูนะคะ มีสัมผัสที่6ด้วยนะ บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าคุณ แกว่งไปแกว่งมาทางด้านอารมณ์นะ inner ของคนที่เกิดกรกฎนะคะ หรือว่าลัคนาของคุณเป็นกรกฎนะคะ บางทีรู้สึกสงสารตัวเองอะเป็นไหม แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีวิธีนะคะ ที่จะหลอกล่อให้ได้มาซึ่งในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ <laughs> คือเป็นสุดยอดของตัวแม่นะคะ แล้วก็คุณน่ะ สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งได้นะคะ เก่ง มีความสงบสุขนะคะ กับทางเลือกในชีวิตนะคะ กรกฎเนี่ย จะมีความสุขแล้วก็ชอบที่จะรายล้อมไปด้วยครอบครัว เพราะว่าคุณจะเป็นจักรราศีที่4นะคะ ก็เกี่ยวกับในเรื่องของบ้านอดีตชาติครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ ความรักอย่างเงี้ย ความสุขความสามัคคีกันภายในครอบครัวจะเป็นสิ่งที่คุณโฟกัสในชีวิตนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นความรักเนาะ แล้วก็จะให้ชาวสองรู้นิดนึง <laughs> ความรักนะคะ คนกรกฎ จะเป็นคนที่โรแมนติกมาก นะคะ แล้วก็ใส่ใจกับคนที่เรารักนะคะ เป็นคนรักที่ซื่อสัตย์นะ แต่บางทีจะติดนิสัยขี้งอน ขี้น้อยใจ ใครคบกรกฎต้องรู้นะ เขาขี้งอน ขี้น้อยใจนะคะ โดยที่แบบ คนรักไม่สามารถที่จะยังรู้ได้หรอก เพราะเขาจะซ่อนอารมณ์ของตัวเองไว้นะคะ เขาเลยเรียกว่าอาตัวแม่นิดนึง <laughs> นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศ ตรงข้ามนะคะ มีความรักที่ละมุนละไม แล้วก็ บางครั้งก็จะเดาใจยาก เหมือนดาวจันทร์ ลึกลับน่าค้นหาซ่อนเร้นอย่างเงี้ย เดาใจเขาไม่ออกหรอกนะคะ เหมือนบางทีดาวจันทร์ก็อย่างที่บอกนะ สลัวสลัวในยามค่ำคืนใช่ไหมล่ะ keyword ของชาวกรกฎส่วนใหญ่เขาจะ sensitive นะคะ sensitive อ่อนโยนเห็นอกเห็นใจเสียสละรักครอบครัว นิสัยเหมือนแม่ชอบเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็ขี้งอนขี้น้อยใจขี้กลัวหวาดระแวงด้วย แต่เขาน่าค้นหา นะคะ แล้วก็มี intuitive นะคะ ได้ใช้ intuitive ได้เป็นอย่างดี มีสัมผัสที่6 ความคิดจินตนาการสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี เขาเป็นธาตุน้ำนะคะ เป็นต้นธาตุน้ำเลยแหละกรกฎนะคะ เอาล่ะ ดวงของคุณนะคะ ดวงชะตาวาสนาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ต้องบอกเลยว่าความมั่นคงมันเกิดนะคะ ความมั่นคงมันเกิดนะคะ งานที่คุณทำมาถ้าคุณนะคะ เหมือนได้รับโอกาสนะคะ จากคนอื่นมายื่นให้หรือว่า ถ้าคุณ เหมือนคุณใส่ใจในเรื่องของจินตนาการสร้างสรรค์ครีเอทีฟอะไรบางอย่างของที่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าการใช้ความคิดนะคะของสวยๆงามๆหรือแม้แต่งานบริการนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่คุณอยากทำมาตั้งแต่ในอดีตอะความฝันของคุณอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้คุณจะสามารถโฟกัสคุณจะหาคำตอบได้ เดือนนี้ sense ของคุณแรงมากหมอโบบอกไว้เลย sense แรงมาก แล้วคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนำทางมีครูบาอาจารย์นะคะผุดขึ้นมามีสปิริตของคุณด้วยนะคะ ชี้ทางให้คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือคุณโฟกัสไว้นะคะ คือคุณขอไว้ หรือว่าคุณแบบ ตั้ง dream board ตั้งโฟกัสกับตัวเองไว้อะ เอาล่ะในเรื่องของการงานนะคะ มีได้รับความช่วยเหลือนะคะทำงานเป็นทีมก็ดี หรือว่ามีคนช่วยเหลือเรานะคะ หรือครูบาอาจารย์ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง ในเรื่องของการงานราบรื่นดีมากๆ ความมั่นคงในเรื่องของการงานดีมากๆนะคะ มีชื่อเสียงคนสนับสนุน คุณจะทำอะไรนำผลงานออกสู่สาธารณะอย่างเงี้ยก็ดี มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนหรือการพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณด้วยนะคะ แต่บางท่านก็มีโอกาสแบบได้รับการโปรโมทด้วยนะคะ ในเดือนนี้ผลงานของคุณน่ะ หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย มาส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินต้องบอกเลยว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค หรือว่าโอกาสแบบไม่คาดฝันนะคะ หล่นลงมานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะคะ ชื่อเสียงโชคลาภอย่างเงี้ยมานะคะ การเงินดีมาก แต่ระวังในเรื่องของการใช้เงินเยอะนะคะ การใช้เงินเยอะสายเปย์หรือว่า <laughs> ใช้เงินไปเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะในเดือนนี้เนาะ สุขภาพหมอโบว่าคุณทำงานหนักสะสมนะคะ หรือว่าอาการเก่ากำเริบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็สามารถที่จะเยียวยาได้ เพราะมีไพ่แห่งการเยียวยา The Star เกิดขึ้นนะคะ เนาะ คุณได้รับการเยียวยานะคะ สามารถที่จะรักษาได้นะคะ ถ้าใครป่วยไม่สบายอยู่นะคะ เอาล่ะ มีไพ่แห่งการได้ เขาเรียกอะไรนะ นำผลงานออกสู่สาธารณะก็ดีเช่นกันนะคะ ดีมากๆเลยแหละ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร หรือว่าเริ่มต้นทำอะไร บางท่านเริ่มทำธุรกิจ บางท่านเริ่มทำงานออนไลน์ หรือว่าเข้าไปศึกษานะคะ เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างศาสตร์มูเตลูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เงินก็ดีค่ะ เงินมั่นคงมากๆ แถมมีโอกาสได้เงินเพิ่มนะคะ หรือว่าได้โบนัส หรือดีไม่ดีแบบ มีเงินก้อนเข้ามาหาคุณนะคะ มีเงินก้อนเข้ามา ต่อมาเรื่องของการเรียนนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นไพ่ Hermit เนี่ย การเรียนดีมาก แต่ระวังศัตรูตรงนี้มารผจญภัย อาจจะเป็นความรัก การเรียนดีราบรื่นมากนะคะ แต่ให้เอาชนะอีโก้ หรือว่าอารมณ์ ส่วนลึกๆของตัวเองนิดนึงนะคะ การเรียนดีประสบความสำเร็จ บางคนมีโอกาสได้ทุนการศึกษานะคะ หรือว่าสอบก็มี คะแนนที่ดีนะ น้องๆนักศึกษานะคะ มี Victory Card เข้ามานะคะ สอบชิงทุนหรือว่า อะไรก็ตามที่คุณจะทำอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างมากเลยแหละ หนึ่งดาบ I am ready for breakthrough to success นะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งดาบมาบอกคุณจะสำเร็จเดือนนี้ถ้าคุณทำอะไรนะ 6ถ้วยมา2ใบ มีโอกาสในเรื่องของความรักที่ดีมากมาย หรือได้ไปจับงานเก่าๆนะคะ ได้ไปจับงานเก่าๆ I remember and treasure past happiness นะคะ มีความสุขมากในเดือนนี้ การให้แบบไม่มีเงื่อนไข การรับแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม เดือนนี้รู้สึกว่าความรักแบบดูดีอะ <laughs> นะคะ มี King Cup มี Queen Cup นะคะ เหมือนเกิดมาเพื่อเราคู่กันนะคะ มีความรู้สึกว่าโรแมนติกนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือน มีความเข้าอกเข้าใจกันทางด้านอารมณ์มากนะคะ เป็นคู่รักสายจิตวิญญาณนะเนี่ย มั่นคงนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดให้ความรักก่อนนะ กรกฎราบรื่นดีมากนะคะ ดวงดีมากเลยในเดือนนี้ ให้ positive ทั้งนั้นเลย โอเค someone from your past is returned to your life นะคะ คนจากอดีตชาติของคุณนะ อย่างที่หมอบอกเกริ่นไป คนคนนี้นะคะ คุณเจอปุ๊บ คุณจะคุ้นเขามากๆ คุณสามารถที่จะเจอเขาได้ เขาเป็นธาตุน้ำเหมือนคุณ นะคะ เขาจะเป็นธาตุน้ำเหมือนคุณ หรือหนึ่งคือกรกฎมีนพิจิก หรือ มีความเป็นธาตุดินสูง พฤษภมังกรกัน เน้นมังกรนะคะ ใบที่สอง ว้าว Let your friend help you บางคนอาจจะต้องใช้เพื่อนนะคะ <laughs> ใช้เพื่อนเลยนะ ใช้เพื่อนเป็นสื่อกลางนะคะ โดยเฉพาะชาวโสดเนี่ยมีโอกาสอย่างมากที่จะ connection ได้ผ่านสังคม connection ในเรื่องของโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ต หรือว่า dating ออนไลน์ หรือว่าเพื่อนนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่าเพื่อน แนะนำให้รู้จักอย่างเงี้ย separation สำหรับความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ คุณอาจจะเบรกหรือว่าแยกย้ายกัน นะคะ แยกย้ายกับความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยนะคะ ยิ่งรักยิ่งเจ็บ ยิ่งรักยิ่งเหนื่อย ทุ่มเท่าใดก็รู้สึกว่าไม่ได้ดีขึ้นนะคะ บางคนความสัมพันธ์กำลังเยียวยากำลังแก้ไขอยู่ก็มี แต่ยังไม่ได้เลิกหรอก ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ แค่พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นนะในเดือนนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันยากจังมันจะจบได้ไหมยังไม่จบค่ะ โอเค คนโสดบอกไปแล้วนะสำหรับคนที่มีคู่ดีมาก ใครที่เริ่มต้นพัฒนาก็ดีมากเช่นกัน มีโอกาสได้ของเซอร์ไพรส์รางวัล หรือว่าของขวัญ 14 กุมภาด้วยแหละ ทีนี้มาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกรกฎนะ ครูบาอาจารย์คุณดีมากเลยกรกฎ แนะนำนั่งสมาธิเนาะช่วงนี้นะคะ ตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการคำตอบบางที คลิกหน้าจอวนไปเวียนมา มันใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า อย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอสับก่อนนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์3ใบให้กรกฎค่ะ ว้าว ไกเดนค่ะ คุณได้รับการนำทาง นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือว่าครูบาอาจารย์ของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ว้าว ความแน่วแน่ความอดทนนะคะ อดทนเข้าไว้นะคะ คุณจะ balance อารมณ์ของตัวเองได้นะคะ ไปถึงโฟกัสของตัวเองได้แน่นอนนะคะ แต่เดือนนี้คุณมีความเป็นธาตุดินนะ มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์แล้วก็อดทน นะคะ โอ้ยการตรัสรู้การหยั่งรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะ คราวจักระของคุณกำลังเปิดตาที่3หรือว่าจักระที่7ของคุณกำลังเปิดการหยั่งรู้นะคะ การมองภาพกว้างๆนะคะ การแบบอย่างที่บอกอะเน้นภาวนาหรือว่าการนั่งสมาธินะคะ เนี่ย energy นี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตาที่3ของคุณจะนำทางไปนะคะ ในเดือนนี้ มาถึงในเรื่องของ wallpaper นะคะ ใครอยากที่จะแคปไว้ใช้ได้3วันถึง7วันก็ได้ หรือตลอดเดือนก็ได้แล้วแต่ความศรัทธา อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคะ เพราะว่าคุณทักมาเยอะหมอโบไม่มีเวลาทำให้ ถือว่าประหยัดเงินคุณแล้วก็ ความเชื่อนะคะ ดึงดูดหรือว่าพลังของความศรัทธาของคุณ เอาละค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ แคปค่ะ 1เหรียญโชคลาภโอกาสแบบไม่คาดฝันความสำเร็จชื่อเสียงเป็นของคุณนะคะ คุณจะใช้3วัน7วันก็ได้นะคะ1เหรียญ Ace of Pentacle นะคะ อีก1ใบ คุณได้ Guardian มาเลือกให้คุณนะคะ33หมายเลข3เป็นหมายเลขแห่งการแบบ หยั่งรู้นะคะ เป็นเลขของ Angel นะคะ นะ คุณได้รับการแบบ จากเห็นไหมเนี่ย มีพระพิฆเนศแล้วก็จะมีพระพรหมพระศิวเทพผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็จะมี พระนารายณ์นะคะที่แบบเหมือนแบบกำลังให้คำแนะนำหรือว่า อะไรนะความรู้นะคะแก่พระพิฆเนศอยู่ โอเคนะคะสองใบนี้นะคะเป็น วอลเปเปอร์ที่มงคลของคุณนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคุณจะใช้อะไรไงก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ถือว่าตอบสนองเจตนารมณ์ของผู้คนที่ทักมานะ โอเคกรุณาพูดตามแล้วก็พิมพ์คำว่า ขอบคุณการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ขอบคุณแสงสว่าง ความราบรื่นความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภ ชื่อเสียงความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับฉันฉันสำนึกรู้คุณ ทุกๆอย่าง ฉันมีความสุขที่ได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาขอบคุณขอบคุณขอบคุณ หนึ่งอย่างต้องเตือนระวังการมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเขาแอบชอบเราเราไปแอบชอบเขาหรือว่ามาโดยแบบไม่คาดฝันหรือบังเอิญก็ได้อีกหนึ่งสิ่งของคุณนะคะหมอโบรู้สึกว่าการทำงานของคุณนะคะ บางท่านอาจจะมีแบบ เดี๋ยวใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า ศัตรูในที่ลับ บางคนอาจจะมีศัตรูในที่ลับส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะบอกไว้เลยยังไม่จบถ้าใครที่ยังอยู่ในประเด็นไม่ชัดเจนนะคะ บางท่านก็อาจจะมีศัตรูในที่ลับขึ้นมานะคะในเรื่องของการอิจฉาริษยานะคะที่อยากจะเห็นเราแบบ เจ็บปวดอย่างเงี้ยแต่เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดี นะคะปกปักรักษา ได้รับการเยียวยาสำหรับใครที่ป่วยอยู่นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบคุณ energy ของคุณจะดีขึ้นนะคะ รักษาได้อะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะคะขอให้กรกฎทุกคนจงโชคดีอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ